แกงเห็ดขมครับพี่น้อง ผงนัวใส่ลงไปครับ สุกแล้วครับพี่น้อง ใส่ผักติ้วครับ แซ่บๆ หอมๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักเลย ซดน้ำฮ้อนพี่น้อง แกงน้ำเอาเจาะ ซดน้ำฮ้อน น้ำปลาแซ่บใส่ลงไป ซิมเบิ่งน้ำก่อนพี่น้อง รสชาติเป็นจั่งใดน้อเนาะ คือสิแซ่บ เบิ่งน้ำแล้วสีสันคือสิแซ่บ อื้อหือ คักบ่หยังพี่น้องเอ้ย ใบแมงลัก ใส่ลงไป ใส่ลงไปหลายๆ โลด โอ้ น้ำบ่เหี่ยเนาะ ไปพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอน 3 ทุ่มกว่าพี่น้อง มา มาครับผม ซดน้ำฮ้อนพี่น้องนะ แกงเห็ดขมยูคา ข้าวสองห่อคือเก่าพี่น้อง เกือบมาบ่ทันข้าว มาครับ ใส่ผักติ้ว กึบกึบกึบ แซ่บ บ่ขมไหม เห็ดยามแล้งคือว่าพี่น้อง มันคือเห็ดยามฝน คันเห็ดยามฝนนี่สิขมกว่านี้อยู่ นี่มันยามแล้ง ระวังในตะกลางปลาแดก ซดน้ำฮ้อนมีแฮง ส้มผักติ้วนี่ เป็นส้มนี่ส้มแซ่บเด้อพี่น้อง เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ส้มผักติ้ว แต่บ่คือส้มมะม่วง ส้มมะม่วงส้มไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ส้มผักติ้วสิหอม หอมเป็นเอกลักษณ์ของเขา ครั้งแรกของปี แซ่บเป็นตาหน่าย หน้าฝนมานี่ จักเห็ดอิหยังต่อเห็ดอิหยังเนี่ยพี่น้อง เบิ่งบัดนี้ตลาดลาว ของผักอีตู่ ว่าพื้นเห็ดนี่ หมกใส่เกลือก็แซ่บ คือเห็ดหัวหญ้าเด้พี่น้อง เคยกินบ่ครับ สมัยเป็นเด็กน้อย ถือกระต่าน้อย ถือกระต่าน้อยไปหาเก็บเห็ดหัวหญ้า ไว้กินไปโรงเรียน แซ่บ บ่ขม เห็ดมันบ่ค่อยถืกฝน คือยามฝนพี่น้อง คือยามในหน้าฝนน่ะ เลยแซ่บ บ่ขม บ่ขมแฮง อันยามนั้นขมปิ๊ดเลยเนี่ย เขาเจ้าต้มมาก็จริง แซ่บ อยู่บ้านบ่าวปูนี่ คนหากินนี่บ่ได้หลับได้นอนนะพี่น้อง ผู้ออกมา ผู้เข้าไป ผู้หายามเว็น ผู้หายามคืนครับ ไต่เห็ด บ่แต่หาหยังก็ซ่าง หาใส่ปลา หาปลาก็ซ่าง ว่าหาปลาหาจนเบิดคืน สดก็มี มันเลย มันสิบ่มีธรรมชาติแล้วซุมื้อนี้ มันเปลี่ยนกันไปแล้ว เข้าเบิดแล้ว มากินตอนนี้หมดก่อนพี่น้อง เสียดายมัน ของแพง เงินแบงค์พันนี่ ย่างเข้าตลาดลาวนี่บ่ ได้อยู่ประมาณสองอย่างสามอย่างนี่นะ ของกินบ้านเฮา ราคาสูงพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชมครับผม คลิปนี้ก็เป็นแกงเห็ดขมยูคานะครับ ใส่ผักติ้วนะครับ ผักติ้วลาวบ้านเฮา หรือใบแมงลัก ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับที่เข้ามารับชมครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญครับพี่น้อง ที่เข้ามาชมคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าคลิปในเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยากงานยากเวียกแน่พี่น้อง ใกล้สงกรานต์แล้ว หาเงินใช้สงกรานต์ก่อน ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ฝากกดติดตามนำแน่เด้อครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ